สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวของตัว Squale นะครับหรือว่า Squale นะครับผมที่เป็นแบรนด์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแล้วก็เป็น Swiss Made ด้วย ก็กล่องของ Squale ส่วนใหญ่จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ของทาง Squale นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษด้านนอก แล้วก็ด้านในจะเป็นซองหนัง นะครับผมสีกรมท่าสีเดียวกับตัวกล่องเลย ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้เมื่อประมาณ ปลายเดือนที่ผ่านมานะครับผมซึ่งจะเป็นตัวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ตัวซองเปิดออกมาจะเจอ warranty นะครับ2ปี แล้วก็คู่มือที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวนาฬิกาคือรุ่นนี้ครับ ที่เราจะมารีวิวกันก็คือตัวนี้ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะวางก่อน <coughs> นี่ครับนี่คือรุ่น 30 ATMOS นะครับผม Squale 30 ATMOS ก็จะเป็นตัวเรือนที่มาในสไตล์ Homage Watch ก็คือเป็นนาฬิกา ทรงเหมือนGMT ของทาง Rolex นั่นเองนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่มายังไงนะครับผม ซึ่งสีปกติแล้วเนี่ย ของทาง Squale เนี่ยเคยทำตัวสีขอบ pepsi ก็คือสีน้ำเงินแดงเนี่ยออกมาตัวหนึ่ง แต่ว่าสีโทนสีจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นสีแดงเข้มไปเลย แล้วก็เหมือนกับเป็นกระจกนะครับผมตัวผิวสะท้อนมันจะสะท้อนมากกว่านี้ ตัวนี้เป็นสีใหม่ครับผมจะเป็นสีแบบ pepsi เลยก็คือเหมือนกับตัวของคล้ายๆกับของ Rolex เลยนะครับผม ก็มาพร้อมกับขนาดตัวเรือน 42 มิลนะครับผมเม็ดมะยมไซส์ XL เดี๋ยวผมลองทาบไปดูนะครับ ข้อมือผมประมาณ 6.5 นิดๆนะครับผม ก็เวลาทาบแล้วใส่ให้ดูครับไซส์ 42 มิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับตัว Rolex GMT ทั่วไปเลย เป็นแบบนี้ครับ ก็ใส่ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมข้อมือประมาณสัก 6.2 6.4 อย่างเงี้ยใส่ได้สบายสวยๆนะครับผมตัวเรือนมีความหนาเล็กน้อยนะครับ น้ำหนักกำลังดี ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่อง Automatic ETA นะครับผม ซึ่งจะเป็นเครื่อง 2893 จะมีเข็ม GMT นะครับ ก็มีเข็มอยู่บนหน้าปัดเนี่ย เท่าที่เราสังเกตตรงนี้เนี่ย นี่ครับ มันจะมีทั้งหมด 4 เข็ม ก็คือจะมีเข็ม GMT ที่เป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับผมปลายเป็นลูกศรก็ใช้ดูเวลาประเทศที่ 2 ได้นะครับผม ก็ใช้สามารถที่จะใช้เขาเรียกว่า ดูกับขอบ bezel ด้านนอกที่บอกเวลาแบบ 24 ชั่วโมงแบบนี้นะครับก็ตัวเข็ม GMT เนี่ยมันจะเดินรอบละ 24 ชั่วโมง แล้วก็ใช้ดูได้ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะครับผมแล้วมีฟังก์ชันวันที่นะครับผมแล้วก็เป็นเครื่อง automatic ความถี่ 28,800 รอบ ก็เป็นความถี่เกรดมาตรฐาน ของทาง ETA นะครับผมนี่ครับเข็มวินาทีก็เดินเนียนแบบนี้ ตัวนี้จะได้ขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกนะครับ ขอบตรงนี้เป็นเซรามิก two-tone ก็คือเป็นสีน้ำเงินและแดง ตัวเซรามิกเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะสามารถที่จะกันรอยได้นะครับผมแล้วก็สีที่เราเห็นเนี่ยมันจะไม่ซีดไม่จางเวลาใช้งานนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกระจก sapphire นะครับผมกระจกด้านหน้าทั้งหมดจะเป็น sapphire แล้วก็สามารถกันรอยได้ แล้วก็ตัวเลนส์ขยายที่ตรงนี้ จะขยายได้ถึง 2.5 เท่าครับ นี่ ก็จะขยายได้ดีกว่าของพวกทาง Steinhart ของทาง Steinhart เนี่ยจะประมาณสัก 1.5 ถึง 2 เท่านะครับ แล้วก็ตัวสายจะมาเป็นสายเหล็กแบบนี้นะครับ Stainless Steel 316L มี extension link นะครับตัวนี้ extension link คืออะไร เหมือนกับของ Rolex ครับ เวลาดำน้ำใส่ชุด wetsuit ก็สามารถที่จะขยายขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเราไปต่อข้อ เพื่อที่จะใส่ทับกับ wetsuit ได้นะครับผมก็สามารถขยายได้เลย พับเก็บได้นะครับผมแบบนี้นี่ครับอันนี้คือบานพับ มีความหนากำลังดีนะครับผมแล้วก็ปรับละเอียดได้นะครับ ข้างในเนี่ยครับ4ระดับนะครับผม แบบนี้ฝาหลังทึบนะครับรุ่นนี้ แล้วก็เวลาเปลี่ยนสายหน้าตาเนี่ยจะเป็นน็อตแบบไขออกนะครับผมก็จะเหมือน Rolex ทั่วไปเลย เปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ไซส์42 มิลครับอย่างที่บอกครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะขึ้นลานมือได้ด้วย เป็นเครื่อง automatic นะครับผมนี่ครับคลายเม็ดมะยมออกมาจังหวะแรกสามารถหมุนขึ้นเพื่อที่จะขึ้นลานมือได้ด้วย นะครับผมแล้วก็ดึงออกมานอกสุดตั้งเวลานะครับ แบบนี้ แล้วก็เข็ม GMT เนี่ยมันจะอยู่ครึ่งจังหวะเหมือนกับวันที่ครับ หมุนทางหนึ่งจะเป็นวันที่หมุนทางหนึ่งจะเป็นเข็ม GMT นี่ครับสังเกตเข็ม GMT ก็จะเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับได้เลยเป็นแบบ Quick Set ครับ ก็คือปรับได้จากตรงเข็ม GMT ตรงนี้ตำแหน่งนี้เลยนะครับผม แล้วก็หมุนอีกทางหนึ่งจะเป็นนี่ครับวันที่ครับ จะเปลี่ยน ก็เป็นเครื่อง GMT มาตรฐานของทาง ETA นะครับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ตัวเรือนทั้งเรือนเนี่ยเป็นแบบ Swiss Made ทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ดูdetail หน้าปัดนะครับหน้าปัดเป็นสีดำจะเป็นสีเป็นแลกเกอร์เงาๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัว marker เนี่ยจะล้อมไปด้วยกรอบที่เป็นสีเงินนะครับ นี่ครับ พรายน้ำสีขาวนะครับผมแล้วก็มีตราของ Squale มีคำว่า GMT แล้วก็ 30S Most ก็คือกันน้ำได้300 เมตร เม็ดมะยมมีตราของทาง Squale นะครับอยู่ ด้านข้างจะเป็นขัดเงานะครับผมแล้วก็ด้านบนจะเป็นขัดด้านส่วนของการเก็บงานตัวเรือนนะครับ ก็ทำมาค่อนข้างที่จะดีครับรุ่นนี้42 มิล ซึ่งรุ่นใหม่ๆหลังๆมา Squale จะทำ GMT ออกมาเป็นไซส์สัก 40 มิลนะครับ ก็อันนี้เป็นไซส์ที่กลับมาเป็นไซส์เท่ากับตัว GMT ของ Rolex ด้วยเซตเข็มก็เป็นของเขาเองนะครับผมก็ไม่ได้อิงจาก Rolex มาเต็ม 100%ก็มีการดัดแปลงเล็กน้อยนะครับผมงานเก็บงานค่อนข้างดีมากนี่ครับ ก็ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ ปกติเนี่ยมัน 32,000 บาท ตอนนี้จะเน็ตอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผมเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาพร้อมกับ bezel สีใหม่ก็คือเป็นสี pepsi โทนใหม่นะครับผมก็จะเป็นโทนแบบ ตรงปกกับของ Rolex พวกนี้มากขึ้นนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับผมก็ทักเข้ามาได้ทาง Facebook หรือไม่ก็ทาง ไลน์ของทางร้านก็ได้นะครับผมก็ยังพอมีเหลือจำหน่ายนะครับผมรุ่นนี้สวยจริงๆครับก็แนะนำให้เข้ามาชมได้นะครับผมที่หน้าร้านของเรา ก็วันนี้รีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม